สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชม วิธีการตรวจสอบหรือดูว่ารถของท่านเนี่ยจะเติมลมยางที่เท่าไหร่บางคนก็ไม่ทราบนะครับว่า ต้องเติมลมยางที่เท่าไหร่วันนี้ผมจะพา ทุกท่านมาชมครับ มาชมกันเลยครับ ให้เปิดประตูนะครับฝั่งคนขับนะครับฝั่งคนขับนะครับฝั่งคนขับแล้วมองไปที่กลอนประตูนะครับจะมี name plate บอกอยู่นะครับยกอย่างเช่นคันนี้นะครับ มันจะมีอยู่2หน่วยนะครับหน่วยบาร์กับหน่วย PSI นะครับหน่วยบาร์กับหน่วย PSI ก็ ให้ท่านเช็คขณะลมยางที่มันเย็นนะครับก็คือที่ลมยางเย็นก็คือล้อหน้านะครับอยู่ที่29นะครับล้อหลังถ้าไม่บรรทุกนะครับอยู่ที่29เช่นเดียวกันอันนี้ล้อหน้า29นะครับล้อหลัง59นะครับถ้ามีการบรรทุกนะครับ ถ้ามีการบรรทุก แล้วท่านก็ไปนะครับ ที่เติมลมนะครับที่เติมลม อย่างอยู่ในปั๊มนะครับในปั๊มจะมีที่เติมลมเมื่อท่านทราบแล้วครับว่าล้อหน้า29 PSI นะครับท่านก็ไปตั้งปุ่มนะครับที่เครื่องเติมลมที่29จากนั้นท่านก็ไปเปิดนะครับไปเปิดจุกนะครับเปิดจุกลมยางแล้วท่านก็เสียบนะครับเมื่อถึงตำแหน่งเมื่อความดันถึงค่าที่ท่านตั้งไว้29มันก็ตัดไปเองนะครับนะตรงนี้เป็นเทคนิคของการดูง่ายๆครับว่าตรวจสอบลมยางนะครับดูที่ตรงไหนก็คือพูดง่ายๆก็คือที่ประตูฝั่งคนขับรถทุกคันจะต้องมีครับโอเคนะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ